แต่คุณ
ฮัลโหลค่ะดิฉันมิส มิส
มิสสวย
มิสจัสมินค่ะ ดอกมะลินะคะวันนี้มาเที่ยวที่แก่งกระเบาแก่งกระเบานะคะ
<laughs> เอาเข้าไป
ไปเลยไปแล้วแม่
มิส
มันบอกไปแล้วนางไป
ฉัน
มานะจ๊ะ นวพรเด่นชอบประกายมาแก่งกระเบานะคะ
เบอร์อะไร
วิวสวยมากเลยค่ะใครไม่มาเสียใจนะคะ
ต่อไป มาเข้ามา
สวัสดีค่ะมายุรีนะคะ วันนี้สีสันบันเทิงมาเที่ยวแก่งกระเบานะคะ เห็นเห็นทุกๆคนเลยนะคะ เป็นตัวแทนชาวสีสันจากสกลนครนะคะ สวัสดีค่ะ
มาเล็ก เล็ก
สวัสดีค่ะเล็กนะคะ มาเที่ยวกับเพื่อนๆค่ะ วันนี้สนุกมาก
ว้าว
<laughs>
พูดอะไรพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ไป
เออ
สนุกมากเลยจ้า
ไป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 
ไปแล้วล่ะ
เลย
อาจะมี
เลย
วันนี้ไปงาน
finale อยู่
อยู่มุกดาหารค่ะ บินตาค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้ว finale พี่พี่จะยามา finale ก่อน
ไปงานสมาคมของมุกดาหารนะคะ ชาวสีสันบันเทิงค่ะ
อันเลย
ไปสวัสดีหน้ากล้อง
finale ค่ะ
เอออะ
เย้นางงามมาแล้วนะจ๊ะ
เออ
นางงามจากสีสันบันเทิงนะจ๊ะ
จ้ะ
หนูเล็กนะคะนี่หนูเล็กค่ะ
ยุรีนะคะ
ยอดค่ะ ตานะคะ
โอเค
เย
แล้วเราก็เราก็จะ
้
ขอให้ปู่พญานาค
มายืนตำแหน่งเดิมนะค
สนุก
ขอให้ปู่พ
ะ
มากวันนี้สนุกมาก
ญานาคจงช่วยคุ้มครองนะคะคุ้มครองปกปักรักษา ค่ะมีแต่โชคลาภนะคะถูกลอตเตอรี่หกล้านนะคะ
สาธุ
ลงไปซื้อมาเนี่ย